เก้าพฤติกรรมที่คนรวยอ่ะเขาทำต่างจากคนอื่นๆทุกๆวันก็คือข้อที่หนึ่งคนรวยเนี่ยจะหมกมุ่นหมกมุ่นหรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่เขาอยากจะทำอ่ะไม่ให้คลาดสายตาเลย เขามีข้อมูลเก็บนะว่าคนรวยเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ มุ่งเน้นเป้าหมายที่เขาวางไม่ให้คลาดสายตาเลยข้อที่สองก็คือคนรวยเนี่ยเวลาเช้าเนี่ยเขาจะคิดเลยนะครับว่าวันนี้เขาจะทำอะไรบ้างเขาจะ list เป็นรายการไว้เลยนะครับ ว่ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ทำอะไรแล้วก็แบ่งคาบเวลาไว้เลยเขาก็จะไม่พลาดงานแล้วก็สำเร็จในวันย่อยๆไปเลยส่วนข้อที่สามก็คือคนรวยอ่ะไม่ค่อยดูทีวีหรือไม่ค่อยดูละครซีรีส์เพราะเขามองว่ามันมันเสียเวลาในการใช้สมองหรือว่าทำให้เขาไขว้เขวกับเป้าหมายเขาได้นะครับส่วนข้อที่สี่ก็คือคนรวยอ่ะเขาชอบอ่าน ใช่ว่าจะอ่านเพื่อความบันเทิงนะเขาเขาก็ไม่ค่อยอ่านเพื่อความบันเทิงเขาอ่านเพื่อลับสมองอ่านเพื่อหาข้อมูลใหม่ๆหรือบางทีเนี่ยการอ่านจะช่วยทำให้เขามีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนข้อที่ห้าเนี่ยคนรวยนะครับเขาจะ ชอบฟัง audio book หนึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่มีคนขับรถเองหรือเขาขับรถหรือเวลาว่างเนี่ยเขาก็จะฟังหนังสือเสียงซึ่งมันช่วยเขาสามารถทำงานอย่างอื่นไปด้วยได้แล้วก็ยังฟังสาระความรู้เพื่อการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาได้ส่วนข้อที่หกก็คือเวลาของคนรวยเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่อยู่ในออฟฟิศคือแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นเลิกเขาทุกวันเวลาทุกเวลาของเขาเนี่ยคือเวลาทำงานนะครับว่างนิดว่างหน่อยก็เติมงานไปหรือว่าเวลาคิดงานของเขาทำให้เขามีเวลาเยอะกว่าคนอื่นก้าวล้ำคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ได้อย่างต่อเนื่องข้อที่เจ็ดนะครับคนรวยเนี่ยเขาไม่ค่อยหวังบุญหล่นทับหรือว่าไม่ได้แบบรอโชคชะตาฟ้าลิขิตอ่ะเขาจะลิขิตชีวิตของเขาเองเขาจะ วางแผนชีวิตเพื่อให้ได้โชคดีทำให้หลายๆคนมองว่าคนรวยโชคดีแต่เขาไม่ได้หวังโชคดีเขาส่วนข้อที่แปดก็คือคนรวยเนี่ยเขาจะดูแลสุขภาพเพราะเขารู้อยู่เสมอนะครับว่าเขาจะต้องใช้พลังกายและพลังสมองในการขับเคลื่อนในการดูแลธุรกิจหรือว่า มีชีวิตอยู่เพื่อจะทำตามสิ่งที่เขาหวังถ้าสุขภาพเขาไม่ดีเนี่ยเขาจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงและไม่สามารถไปสู่จุดหมายที่เขาหวังได้ ส่วนข้อที่เก้าก็คือคนรวยจะยิ้มทุกวันการยิ้มเนี่ยเป็นการชโลมจิตใจจากข้างนอกสู่ข้างในเพื่อให้เขามีจิตใจที่แจ่มใสอยู่ตลอดเวลามองโลกในแง่ดีอยู่ตลอดเวลาการยิ้มเนี่ย ถึงถ้าเราเศร้าอยู่เนี่ยเราเศร้าอยู่เนี่ยเราพยายามยิ้มเนี่ย จะช่วยให้ข้างในเรา ดีไปด้วยหรือยิ้มไปด้วยพอเราดีไปด้วยยิ้มไปด้วยเนี่ย จะทำให้เราคิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่บวกออกและจะทำให้เขาไปสู่จุดหมายที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย คือเก้าข้อของสิ่งที่คนรวยทำอยู่ทุกๆวันเรามาลองแกะแล้วลองทำตามคนรวยดูครับผมคิดว่าเราก็น่าจะสำเร็จได้อย่างคนรวยเหมือนกันวันนี้เอามาฝากแค่นี้ครับผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ